สวัสดีครับ คลิปนี้ จะว่าด้วยเรื่องของทักษะการขับร้องเพลงไทย เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสสัมผัส ซาบซึ้งกับอรรถรส ของบทเพลง ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติอีกประการหนึ่งครับ ในโอกาสนี้ครูได้คัดเลือกบทเพลงสร้อยลำปางอัตราจังหวะสองชั้นครับ มาให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้ฝึกทักษะในการขับร้อง เพราะอะไรครับ เพราะเห็นว่าน่าจะมีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับ กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ทำให้พวกเราต้องเรียนออนไลน์กันอยู่ในขณะนี้ น่าจะสะดวกต่อการทำความเข้าใจและค่อยๆเรียนรู้กันไป ในเวลา ที่มีอยู่ได้อย่างเหมาะสมครับสร้อยลำปางอัตราจังหวะสองชั้นเป็นเพลงเก่า เพลงพื้นเมืองของทางภาคเหนือ เพลงนี้ในภายหลังนั้นได้มีผู้นำมาเขียนเป็นเพลงไทยเนื้อเต็ม ที่จริงๆแล้วนักเรียนทุกคนมีความคุ้นเคยตั้งแต่อยู่ระดับประถมศึกษากันครับ ได้แก่บทเพลงป่าดงพงพี ที่เขียนโดยอาจารย์ฐปณีนาครทัพ และเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ศิลปินแห่งชาติผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีไทย คุณครูบุญยงเกตคง ได้แต่งขยายเป็นอัตราจังหวะสามชั้น และแต่งตัดทอนเป็นอัตราจังหวะชั้นเดียว จนเกิดเป็นเพลงเถาชื่อว่าสร้อยลำปางเถาครับ ในความเป็นจริงแล้วนะครับ เพลงสร้อยลำปางยังมีชื่ออื่นๆที่ถูกเรียกอีกหลายชื่อครับ อย่างเช่นลาวสอยดาว ลาวลำปาง นะครับ เมื่อพูดถึงลาวลำปางนะครับ ก็อดให้นึกถึงคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าท่านนั้นได้เขียนคำร้องที่ใช้ทำนองเพลงสร้อยลำปาง นี้ด้วย ซึ่งเช่นเดียวกันครับ หลายๆคนก็จะเคยได้ยินและคุ้นเคย ในการแสดงชุดหนึ่งที่ชื่อว่าฟ้อนชมเดือน นักเรียนครับ การฝึกทักษะการขับร้องเพลงไทยในครั้งนี้ ครูก็ใช้ทำนองสร้อยลำปางอัตราจังหวะสองชั้น แต่สำหรับคำร้องนั้นนะครับ ครูได้เขียนขึ้นมาใหม่ครับ เพื่อสะดวกง่ายต่อการเรียนรู้ทำความเข้าใจและสอดคล้องกับสถานการณ์ของการเรียนออนไลน์ในระยะนี้ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ออนไลน์เอ่ยพวกเรา มาภาคเพียร มัน เข้า เรียน ไฟเสาะหาความรู้ ครูคอย เรียกหา อย่าแกล้ง คุณครู เปิดกล้อง เปิดไมค์พร้อมฟัง พร้อมดู กิจกรรมมากมายพรางพรูเตรียมไว้ให้หนูได้เรียนรู้ศึกษา เจ้าไวรัสโคโรนาก็จะไม่บีทาโปรดจง มั่นใจ เป็นอย่างไรกันบ้างครับหลังจากได้รับชมรับฟังคลิปที่ครูได้สาธิต การขับร้องไทยในครั้งนี้ให้ฟังกัน ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมครับครูเชื่อมั่นครับว่าทุกคนจะสามารถฝึกหัดขับร้องกันได้เป็นอย่างดีครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับนักเรียนครับ แม้ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร นักเรียนจะมีความชื่นชอบ ศิลปะ วิทยาการ งานดนตรีชนิดใดก็ตามที ไม่ใช่ปัญหาครับแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงจะต้องดำรงอยู่ก็คือการช่วยกันมีส่วนร่วมได้สัมผัสเข้าใจในรากเหง้าความเป็นไทยของเรา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือผ่านบทเพลงไทยเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้น ขอให้ทุกคนได้มีโอกาสฝึกหัดขับร้องบทเพลงไทยในครั้งนี้เป็นการ แสดงความกตัญญูต่อองค์ความรู้ต่อภูมิปัญญาไทยของเราและในช่วงท้ายของคลิปนี้ ยังมีดนตรีสำหรับให้นักเรียนได้มีโอกาสในการ ฝึกหัดขับร้องกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ